สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่าในวันเช้านี้ที่ตลาดเปิดเนี่ย ราคาทองยังขึ้นต่อไปได้ไหม แล้วคืนนี้ไม่มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญด้วยเนี่ยผันผวนแน่นอนนะครับมาเริ่มเลย ตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันเสาร์นะครับ วันศุกร์เนี่ยสมาคมมีการปรับราคาทั้งหมดเนี่ยสามครั้งนะครับ แล้ววันเสาร์เนี่ยปรับหนึ่งครั้งนะ แต่ปรับขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูนะ ในวันศุกร์เนี่ยเปิดมาที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ แล้วใช้ราคาปิดตอนบ่าย สองโมงยี่สิบ สองโมงครึ่งโดยประมาณที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับ ปิด สองหมื่นแปดพันสามร้อย แต่ว่าวันเสาร์เนี่ยตอน เก้าโมงครึ่งสมาคมมีการประกาศปรับเพิ่มขึ้นมานะ จากราคาปิด สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย ขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ แบบนี้แสดงว่าคืนวันศุกร์ผันผวนมากครับ แล้วก็รับซื้อคืน สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ทองรูปพรรณขายออก สองหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาท และรับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาท Gold Spot นะครับ ใช้ราคาปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญนะ พี่ดูวันศุกร์ เริ่มจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า ขึ้นเยอะนะครับ แต่ค่าเงินบาทเนี่ยขึ้นไปถึงตอนเช้าเนี่ย สามสิบสามจุดเก้าแปด นะครับ มาปิดที่ สามสิบสามจุดแปดสาม วันเสาร์ใช้ราคา สามสิบสามจุดแปดสี่ แสดงว่า spot gold ที่ปรับตัวขึ้นแต่บาทเริ่มแข็งค่านะครับ นี่เกือบ สามสิบสี่ เลยนะครับ ถ้าเบรก สามสิบสี่ ได้เนี่ย น่าจะไกลนะครับสำหรับค่าเงินบาท แต่ถ้าไม่ผ่านโซน สามสิบสี่ บาทเนี่ย ตรงข้ามเลยนะครับ มาดูกันต่อ ในคืนวันศุกร์นะครับ กองทุน เอส พี ดี อาร์ หรือ Spider Gold เนี่ยมีการขายออก หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ตันขายแล้วเนี่ย ตั้งแต่ต้นเดือนมานี่ขายก่อนเลยนะครับ คงทองที่ระดับ เก้าร้อยแปดสิบสี่จุดสามแปด ตันนะครับ คืนนี้ไม่มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญ ซึ่งส่วนมากมักจะผันผวน เอามาดูตัวแปรที่เกิดขึ้นในวันศุกร์นะครับ เริ่มตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง ตัวเลขประกาศเลยคือโซน สองทุ่มครึ่งกับโซน สามทุ่มสี่สิบห้า นะครับ รายได้เฉลี่ยตัวนี้นะครับ ตัวเลขเดิม ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ออกมาจริง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ส่งผลบวกต่อทองนะครับ การจ้างงานก็เช่นกัน ตัวเลขนี้นะออกโดยภาครัฐบาลนะครับ ตัวเลขเดิม ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน ราย เขาคาดการณ์ว่าการจ้างงานจะเพิ่มขึ้น ห้าแสนห้าหมื่นสามพัน รายเนี่ย ออกมาจริงเนี่ย การจ้างงานลดลงนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น รายเท่านั้นนะครับ บวกทองทันทีนะครับ ทองวิ่งเลยนะครับ ในส่วนของตำแหน่งงานว่างตัวนี้เนี่ย ตัวเลขเดิม สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดลงอ่ะ อยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ ค่อนข้างส่งผลไปในทางบวกเลย เราจะเห็นว่าตลาดเนี่ยตอบรับกับข่าวในด้านนี้มากกว่า แต่พอมาดูในเรื่องของ แท่งเทียน อันนั้นเดี๋ยวก็ไปพูดให้ฟังแล้วเดี๋ยวพี่จะเห็นภาพเลยครับว่าเขา test อะไรทำไมเขาถึงขึ้นนะ ในส่วนสามทุ่มสี่สิบห้าเนี่ยในส่วนของผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับภาคบริการเนี่ยในส่วนของ Markit นะตัวเนี้ยตัวเลขเดิม ห้าสิบเจ็ด นะครับ ออกมาจริง ห้าสิบแปด เอาดีขึ้นเนี่ยมีการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะแบบนี้ลบทองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภาคบริการแต่เป็นทางของรัฐบาลของทางสหรัฐเนี่ยเขาออกมานะครับ อันนี้เป็นสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะครับ คราวนี้มาดูนะ หกสิบหกจุดเจ็ด คาดการณ์ว่าจะออกมาที่ หกสิบสี่จุดเก้า แต่ออกมาจริงเนี่ย หกสิบเก้าจุดหนึ่ง เลยเนี่ยแบบนี้ส่งผลลบนะครับ ในส่วนของยอดสั่งซื้อภาคโรงงานนี่ก็เช่นกัน ตัวนี้ ตัวเลขเดิม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกมาจริงเนี่ยถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ พูดง่ายๆว่าช่วงหัวค่ำบวกทอง ช่วงท้ายๆเนี่ย สามสี่ ทุ่มเนี่ยลบตัวทองหมดเลย แต่ทองไม่ค่อยลงนะครับ เหวี่ยงขึ้นอีกทีหนึ่งตอนหลังเที่ยงคืนช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยราคาเริ่มปรับขึ้น นอกนั้นไม่ได้ขึ้นนะครับ ยังคงกองอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กว่าเสียด้วยซ้ำนะครับ คราวนี้มาดูกัน ในช่วงนี้เราจะเห็นว่า เอ้า น้ำมันปรับตัวลงเยอะเลยนะ น้องก๊อฟในวันหยุดเนี่ย ใช่ครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่ หกสิบ กว่าเนี่ย เยอะนะครับ แต่ทองเนี่ยไม่ได้วิ่งตามไปด้วยนะในตอนนี้ อันนี้มาดูนะ อันนี้ในส่วนของทัสซิลิวหรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับ อายุ สิบ ปีเขาปรับตัวลงเห็นไหม ปรับตัวลงแบบนี้บวกทองนะครับ ตัวนี้เห็นภาพเลย เขาหลุดพี่เห็นไหมเนี่ยหลุด ส่งผลบวกต่อทอง ถ้าในคลิปก่อนหน้าเราตีเส้นนี้กันไว้ใช่ไหมครับ Horizontal line ถ้าไม่หลุดเด้งขึ้น พี่เห็นไหมนี่เขาเด้งขึ้น แต่ว่านี่เขาปรับตัวลงมาเลยนะ แบบนี้บวกทองนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นบอนด์หรือพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปีนะครับ จะเห็นว่าเขาขึ้นมาชนต้านเลยนะ แต่ว่าขึ้นต่อหรือพัก อันเนี้ยต้องดูช่วงนี้เดี๋ยวก็รู้นะครับ แต่การที่ปรับตัวขึ้นแบบนี้ส่งผลบวกต่อทองนะครับ indicator ปรับตัวขึ้นด้วย อันนี้จะเป็นส่วนของ Dollar Index อันนี้เป็นตัวแปรที่สำคัญ เราทำการวัดเป็น Fibonacci แบบ เอ็กซ์ เท็น นะ ตัวนี้ แต่ที่เขาใส่สมการตัวเลขพวกนี้ไว้ให้เนี่ย คืออยากจะมาเรียนว่า ถ้าเราวัดชุดนี้ขึ้นใช่ไหมครับ วัด หนึ่งร้อย ชุดนี้นะ เป็น W ถูกไหมฮะเขาขึ้นได้ระดับ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แถวนี้เห็นไหมครับ แล้วมีการพลัก เออ มีการพักลงมาเนี่ย แล้วไม่หลุดจุดต่ำเดิมอย่างเงี้ย เป็น แฟลตเนี่ย แต่ว่าขึ้น ขึ้นเป็นซิกแซกเลย แล้วเบรกต้านสำคัญตัวนี้ขึ้นมาด้วย ฟึบ ขึ้นมาชนต้านระดับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ เก้าสิบหกจุดเก้าสี่ นะครับ ชนแบบนี้เขามีการพักตัว แต่ว่าไม่หลุดแนวรับสำคัญ เริ่มเด้งพี่เห็นไหม เริ่มเด้งแบบนี้เรียกว่าดอลลาร์แข็งค่า ดอลแข็งค่าจริงๆ ไม่ดีกับทองนะครับ พี่ดู indicator เนี่ยเขาปรับตัวลงมาแล้วนะ ตอนนี้เริ่มปรับตัวขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็น Stochastic และ อาร์ เอส ไอ นะครับ ถ้าตัวนี้ปรับตัวขึ้นส่วนมากมักไม่ดีต่อทอง ส่วนมากนะครับ แต่ว่าต้องดูว่าขึ้นแถวนี้ขึ้นได้ไหม ถ้าขึ้นไม่ได้เราก็พักตัวลงแดงๆแบบนี้ จะส่งผลบวกต่อทองทันที นี่คือเป็นวิธีการดู Dollar Index นะครับ ซึ่งส่งผลต่อทองโดยตรงนะครับ ต่อ spot ทองนะ คราวนี้มาดูค่าเงินบาท บาทบ้านเรานี่ เป็นการวัดแบบ Fibonacci แบบ Projection นะครับ ชุดนี้ ความยาวของชุดนี้วัดหาเป้าขึ้น ขึ้นมาถึงระดับ สามสิบสี่ บาท นี่นี่เกือบถึงนะเนี่ย ในวัน ในวันศุกร์นะครับ ในช่วงเช้าเนี่ย เกือบถึงนะครับ ถ้าเบรก สามสิบสี่ ไปเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าขึ้นมาโซนใกล้ๆเนี่ย แล้วไม่ผ่านเนี่ย พี่ระวังนิดนึงนะ เพราะ indicator เริ่มมีการปรับหัวลงมาด้วยแบบเนี้ย นี่เนี่ยเป็นวิธีการเวลาที่เขาพักลง พฤติกรรมจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเบรกได้ให้ต้านไว้ สามสิบสี่ ครับ ที่เดียวเลยครับ ให้ความสำคัญกับแนวรับ สามสิบสามจุดเจ็ดแปด และ สามสิบสามจุดห้าหก สองแนวรับนี้ ถ้าหลุด สองแนวรับนี้ ขออนุญาตเรียนว่าโอกาสบาทแข็งค่าและจะส่งผลลบต่อราคาทองคำแท่งบ้านเราจะสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดเบรก สามสิบสี่ แล้วน้องก๊อฟนี่นู่นน่ะขึ้นไป สามสิบสี่จุดเจ็ดสิบ กว่าตังค์นะครับ ในคลิปก่อนหน้าก็ว่าก๊อฟก๊อฟตีเส้นเอาไว้ให้ดูด้วย ว่ามีเป้าการขึ้นที่เท่าไหร่นะครับ คราวนี้มาดูทองคำแท่งนะครับ เป็นการวัด Fibonacci แบบ projection พี่เห็นไหมไม่หลุด สองหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ นี่มีการชนจริงนะหลายครั้งด้วยนะครับ ไม่หลุด ถ้าหลุดจะมีแนวรับ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แถวนี้ พอไม่หลุดเด้ง เด้งเนี่ยจะมีแนวต้านเนี่ยทุกวันเขาจะอยู่กลางๆ สามสี่ร้อย ใช่ไหมครับ แต่ถ้ายืนได้จะมีเป้าการขึ้นคือ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย อยู่ที่ผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านให้ระวังการพักเอาไว้เลยนะครับ แถวต้านเนี่ย แล้วถ้าเกิดผ่านได้ล่ะ ถ้าผ่านได้มีวอลลุ่มด้วยนะครับ โอกาสที่ขึ้นถึง สองหมื่นเก้าพันหกสิบ บาทมีนะ สำหรับทองคำแท่ง เก้าหกห้า ก็ต้องดูว่าราคาที่ปรับขึ้นเนี่ย บาทช่วยไหม ถ้าบาทไม่ช่วยให้พิจารณาระวังให้ดีเลยนะครับ เพราะราคาทองคำแท่งเนี่ยมีผลต่อค่าเงินบาทบ้านเรามากเลยนะ เออ ค่าเงินบาทมีผลต่อทองคำแท่งนะครับ สำหรับกลุ่มร้านทองนะครับ ตอนนี้ราคาไม่ค่อยขยับเท่าไหร่หรอกครับพี่ ตอนนี้มันยังอยู่ในช่วง เจ็ดโมงครึ่งกว่าเองนะ ในช่วงตอนนี้เนี่ย อันนี้เป็น โฟร์ไนน์ นะครับ หรือ เก้าสิบสี่ตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้ความสำคัญกับแนวรับนะครับ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบหก บาท แถวเนี้ยเราจะเห็นว่าเนี่ย เขาชนหลายครั้งมากนะ พฤหัสศุกร์อะไรแถวนี้ก็มีนะครับ นี่เป็นแนวรับที่สำคัญครับ ถ้าหลุดจะมีแนวรับถัดไปสำหรับ โฟร์ไนน์ นะครับ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาท แต่ถ้าเกิดยืนได้เนี่ยจะมีแนวต้านสำคัญเลยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม และ สามหมื่นหนึ่งร้อยหก บาท สำหรับทองคำแท่ง เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ตัวเปอร์เซ็นต์ หรือทองคำเป็นกิโลนะครับ indicator เริ่มปรับตัวขึ้นด้วยนะ แบบนี้ อยู่ว่าจะฝ่าขึ้นไปเลยได้ไหมนะครับ อันนี้ วันนี้ตลาดฟิวเจอร์บ้านเราปิดนะครับ วันนี้ตลาดหุ้นก็ปิดด้วยนะครับ ก็วันนี้พูดถึง เอ็กซ์ เอ ยู เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยทำการวัด ฟิโบนัชชีแบบ retest นะ หาเป้าลง พี่ลองดูนะ ก็ไม่ได้วัดจุดนี้นะ ก็วัดจุดที่มันต่ำกว่า ลากขึ้นไป เขา test แนวรับระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก นะครับ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสอง ประมาณนี้นะ ถ้าสายที่ซื้อเนี่ย อันนี้จริงๆก็ไม่ได้อยากมาขยี้ซ้ำเรื่องนี้นะ แต่ถ้าคนที่ตัดสินใจที่จะเทรดสั้น โซนที่ซื้อและมีความเสี่ยงน้อย คือโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ต้นๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ต้นๆ และพี่จะออก พี่จะออกมาแถวนี้ก็ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กว่าๆ เกือบ หนึ่งพันแปดร้อย ผมว่าพี่ทำได้ คิดว่าได้กำไรด้วย แต่อยู่โซนล่างต้องกัดฟันซื้อนะครับ แต่มีเงื่อนไขข้อเดียว อย่าหลุด หลุดไม่ได้ เพราะถ้าหลุดโอกาสที่เขาจะลงมาเล่นต่ำมันจะสูง แต่ส่วนมากเทสแถวเนี้ย หกสิบ ต้นๆ พี่ดูนะ แถวเนี้ย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย ห้าสิบ กว่าเนี่ย โซนเนี้ย จะอยู่กรอบเนี้ย ถ้าจะเด้งนะครับ เด้งเร็วเด้งช้าเท่านั้น ให้ความสำคัญกับแนวต้านเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า และ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด เหรียญ อันนี้สำหรับเป็นวิธีการวัดของราย day นะครับ เราวัดจากจุดต่ำที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด นะ วัดลงมานะครับ เทสแนวรับสำคัญนะ คราวนี้มาดูถ้าคนที่ต้องการเทรดสั้น พี่จะเห็นเลย นี่ไง แบบนี้ จุดต่ำบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า พี่เห็นไหม ทำการวัดเป็น retest อันนี้เป็น time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นเลยว่า test ใกล้ๆ จุดต่ำเดิม มีแรงซื้อชนต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง พัก พอพักมาโซนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ต้นๆ ปุ๊บ พี่ดูเนี่ย พอดูแรงซื้อนะ พี่รู้ไหมว่าแท่งนี้เนี่ย เขาเป็นช่วงปลายตลาดนะ ช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนไปแล้วนะครับ ผมเรียนก่อนนะครับ ชุดนี้ ขึ้นเลย เบรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง กันไม่ได้กันเนี่ย ชนต้านเนี่ยเช้านี้อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เนี่ย ก็ชนอยู่ตั้งแต่ช่วงตลาดเปิดเช้านี้ หกโมงนะครับ เปิดมาได้ชั่วโมงนิดๆเองนะครับ ถ้ายืนได้ให้ความสำคัญกับแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม และแข็งๆเลยเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ไม่น่าเกินเนี่ย พี่ดูนะ ขึ้นมาเร็วไหมล่ะครับ ถึงเพดานแล้วด้วย จะฝ่าไหมเนี่ย พี่ดูนะ เดี๋ยวดูช่วงเที่ยงเที่ยงครับ เดี๋ยวก็รู้ครับ อันนี้จะเป็นการวัดแบบ หนึ่ง ชั่วโมงอ่ะพี่ดูนะ วัดชุดนี้เป็น W ก็ได้ วัดชุดนี้ก็ได้ จะเป็นวัดชุดนี้จุดต่ำขึ้นมาแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ได้ แต่ถ้าใครจะเทรดสั้นๆหรือมีมีสั้นมากเนี่ยก็จะประมาณนี้ ชุดนี้ก็ได้นะครับ จุดต่ำยก เห็นไหม จุดต่ำยกขึ้น ฉะนั้นแนวต้านจะอยู่ประมาณเนี้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม อันนี้เป็นวิธีการวัดจาก time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็เอาลองไปพิจารณาดูนะ พี่ดูสิเนี่ย อันนี้เป็น อันนี้เป็นเจ็ดโมงใช่ไหม เจ็ด หก เนี่ย พี่ดูตีห้า สี่ สาม สอง เนี่ย หนึ่ง เนี่ย เที่ยงคืนเนี่ย ช่วงเนี้ยพี่ดู ห้าทุ่มเที่ยงคืนยังอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กว่าอยู่เลย ถ้าใครหลับไปแล้วเนี่ย ตื่นมาดูเช้าวันเสาร์เนี่ย งงเลยนะครับ โอ้โห ขึ้นมาขนาดนี้เลยนะ เขาเล่นกันตอนดึกครับ จบแล้วสำหรับวันนี้ วันนี้กลางคืนมีโอกาสผันผวนนะ สำหรับคนที่เทรด spot เมืองนอกนะครับ ก็ขอให้โชคดีเป็นของพี่ครับ ในวันนี้จบแล้วจ้ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองนะครับ และขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกห้องนักลงทุนทุกๆท่าน รวมถึงพี่ๆที่ติดตามผ่านทาง YouTube และ Facebook ด้วย โชคดีเป็นของพี่ครับ สวัสดีครับ